สวัสดี เรามากันต่อ นะโอเค อันนี้เรามาทบทวนเรื่องของเลข2หลักท้ายดีกว่านะแต่ว่าถ้าอยากดูละเอียด แนะนำให้ดู part ที่แล้วอธิบายไว้ละเอียดมากนะอันนี้เอาแบบคร่าวๆพอลงท้ายด้วย1379คือเราต้องจำกรณีที่ลงท้ายด้วย1ได้ก่อนว่าหลักหน่วยเนี่ยมันจะเป็น1เสมอส่วนหลัก10ให้เราเอาฐานคูณกับเลขชี้กำลังถูกปะพอเราเอาฐานคูณกับเลขชี้กำลังเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นหลักหน่วยมาเอาหลักหน่วยนั้นอะไปแทนในหลัก10นะดูตามรูปก็ได้ส่วน379เราต้องดูว่ามันมีการวนลูปอะไรยังไงบ้างนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไอ้หลักกรณีที่ลงท้ายด้วย1มาใช้ด้วย นะ ส่วนกรณีที่ลงท้ายด้วย2468ให้เราจำไว้ก่อนเลยว่าอ๋อ2กำลัง20เนี่ยจะมี2หลักท้ายเป็น76และ76กำลัง n ก็คือไม่ว่า76จะกำลังอะไรจะมี2หลักท้ายเป็น76เสมอ นะจำไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราเอามาดูว่าใช้กันยังไง จงหาเลข2หลักท้ายของ4ยกกำลัง2015นะเราจะเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของ2ยกกำลังอะไรก็ไม่รู้แหละก่อนเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง20นะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันเขียนได้แบบไม่พอดีหรอกถูกปะ งั้น เราก็เลยแยก ไอ้2กำลัง10ที่มันเกินมาเนี่ยไว้ก่อน โอเค จากนั้น2กำลัง10เนี่ยมี2หลักท้ายเป็น24เนาะส่วนไอ้2กำลัง20อันนี้รู้แล้ว2หลักท้ายเป็น76ถูกปะคูณกันไปเลยนะได้2หลักท้ายเป็น24ต่อมา x และ y เป็นเลขโดด x และ y เป็นเลขโดดในหลัก10และหลักหน่วย ของ7ยกกำลัง2563ตามลำดับนะเดี๋ยวเขียน ไปด้วยว่า เป็นเลขโดดในหลัก10แต่ทีเนี้ยเรามาดูกันก่อน การวนลูป7กำลัง2เป็น49นะ2หลักท้ายเป็น49 7กำลัง3เป็น343 2หลักท้ายเป็น43 7กำลัง4เป็น2401นะ2หลักท้ายเป็น01 7กำลัง5นะเป็น16,807ถูกปะแสดงว่า2หลักท้ายเป็น07จะเห็นว่ามันเกิดการวนลูปแล้ววนลูปทุกกี่ตัวเอ่ยทุก4ตัวนะ มันจะวนลูปทุก4ตัว แล้วเวลาที่เราวนลูปทุก4ตัวแปลว่าเราจะต้องเอามาหารด้วยอะไรเอ่ยหารด้วย4ถูกไหมวนลูปทุก4ตัว เอา4หาร นะเราก็เขียนไป1 2 3ลงตัว1คือ07 2คือ49 3คือ43 4คือลงตัวก็คือไม่มีเศษ เราก็เอา 2,563 เนี่ยไปหารด้วย4นะเท่ากับ640เศษ3งั้นเราก็ดูเศษ3ตรงกับอะไรเอ่ยตรงกับ43เนาะแปลว่า2หลักท้ายคือ43นะ เป็น x คือ4 y คือ3เอา x บวก y เป็น4บวก3เท่ากับ7ส่วนอันนี้เศษเท่ากับ8เนาะเราเปลี่ยนไอ้5กำลัง5กำลัง5เนี่ยให้กลายเป็น5กำลัง25ก่อน จากนั้นเอา25เนี้ยไปหารด้วย8นะ ก็จะได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละเศษ5และเอาอีกอันนึงคือ49เนี่ยไปหารด้วย4ก็จะได้เท่าไหร่ไม่รู้เศษ1นะ แล้วจากนั้นเอาไอ้07เนี่ยที่ได้เนี่ยไปหารด้วย8นะเป็นเศษ7คือที่ อันนี้นะที่เรารู้ว่าเป็น25เนี่ยเป็นเพราะว่า2หลักท้าย5กำลังเท่าไหร่ไม่รู้แหละ2หลักท้ายเป็น25ไว้ก่อนถูกปะเรารู้แล้ว นะทีเนี้ยเราเอาเศษ5มาคิดต่อนะ เราพบว่า ตรงเนี้ย เอา25หาร8คือเศษ5ถูกปะเอาเศษ5เนี้ยไปคูณ3มันจะได้15เอา15บวก7เป็น22เนาะเอา22ไปหารด้วย8นะก็จะได้เป็นเศษออกมาคือเศษ6ส่วนจงหาหลัก10ของเท่าไหร่ไม่รู้แหละ หลักการทำง่ายมาก คือ ดูตรงเลขชี้กำลังนะ ดูตรงเลขชี้กำลังจำไว้เลยนะ หลักหน่วยของเลขชี้กำลังนั่นแหละคำตอบ11กำลัง2020ก็เลยตอบช้อย1เลย แล้วก็การประยุกต์สูตรของเลอจองนะอาจยากนิดนึงเอาเป็นว่า เวลาที่เราดู เราจะเอา สูตรเนี้ยไปใช้ในการดูว่าอ๋อไอ n fact เนี้ยมันจะมีศูนย์ที่ต่อท้ายกี่ตัว และสูตรก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ n หารด้วย5กำลัง1แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็5กำลัง2 5กำลัง3ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็โน้ตไว้ก่อนว่าอ๋อไอสัญลักษณ์แบบนี้มันคือการปัด x ลงเป็นจำนวนเต็ม เสมอ นะอย่างอันนี้เป็น4เป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว อันนี้16เอ้ย 1.6 ก็ปัดลงเป็น1เนาะ3714159 ปัดลงเอาทศนิยมออกให้หมดเป็น3 1,000 fac 1,000 fac เป็นเท่าไหร่นะเราก็ให้ n เนี่ยเป็น 1,000 นะเราก็แทน n เป็น 1,000 ลงไปเรื่อยๆหาร5กำลัง2 1,000 หารด้วย5กำลัง3 1,000 หารด้วย5กำลัง4แล้วก็ 1,000 หารด้วย5กำลัง5นะจริงๆบวกต่อไปเรื่อยๆเลยก็ได้แต่เรารู้ว่าบวกต่อไปก็ไม่จำเป็น นะอ่ะทีนี้รู้ไว้ก่อน5กำลัง1เป็น5 5กำลัง2เป็น25 5กำลัง3 125 5กำลัง4 625และ5กำลัง5คือ 3,125 นะอันนี้คือควรรู้เอาไว้ จากนั้นมันจะได้เป็นผลลัพธ์เท่านี้248 1.6 แล้วก็ 0.32 หลักการคือยังไงปัดเลขลงหมดเลยไอตัวที่มีทศนิยมปัดลงให้หมด เห็นไหมเหมือนเอาทศนิยม ออกไป ทีเนี้ยถ้าเราบวกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเรารู้แล้วแน่ๆว่ามันต้องน้อยกว่าอะไรเอ่ย 0.32 ถูกป่ะแน่ๆแสดงว่าจุดๆของมันเนี่ยมันจะต้องเป็น0นะเราก็มาบวกกันเลยเป็น249อันนี้สรุปการประยุกต์สูตรของเลอจองนะใช้ในการหาเลข0ที่ต่อท้าย in fact เมื่อ fact เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ นะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป ติวเลขนะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาของในส่วนของเลขยกกำลังแล้วก็ไอเรื่องของรูทอะไรพวกนี้ แต่ไอเรื่องสมการอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังว่าแล้วมันจะแก้ยังไงไอพวกติดรูทหรือว่าการแก้สมการที่มันเป็นพวกแบบเลขยกกำลังเนี่ยทำยังไงนะเดี๋ยวอาจจะมีมาแน่นอน นะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ เข้ามาดูนะไม่ว่าจะเป็นแบบ คนที่ผ่านมาเฉยๆหรือว่าเป็นรุ่นน้อง นะก็ขอให้ สาวเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้ฟรีๆเลยไม่มีห้ามไม่มีห่วงอะไรทั้งนั้นนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากโอเคบ๊ายบาย